สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะครับแหมวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ ท้องฟ้าวันนี้หม่นหมองนะที่หม่นหมองเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ตอนเช้าเนี่ยหลีหมิงไปตีกอล์ฟมาเนี่ยนึกว่าหมอกนะครับ แต่ว่าบางบางคนหลายคน นะครับ บอกว่านี่คือการผสมปนเปของ ฝุ่น เอ็ม พี สองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ ทั่วกรุงนะครับจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นนะฮะ ตอนนี้ก็คือคนที่แพ้ฝุ่นไม่ใช่แพ้บอลนะ <laughs> นะไม่ใช่แมนยูนะครับ โดน ศูนย์เจ็ด นะย้ำเหลือเกิน รวมถึงคนแก่และเด็กนะครับ ก็ต้องระมัดระวังออกกำลังกายบางครั้งเนี่ย อาจจะต้องใช้หน้ากากช่วยนะครับอ่ะดูแลกันไป มีควันหลงเรื่อง ของสภาพร่างกายและจิตใจ รวมถึง การพ่ายแพ้ After Shock ศูนย์ต่อเจ็ด ของปีศาจแดงแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ นักเตะรอยคีน แกรี่เนวิลร้ายต่อหลายคนนะครับ ออกมาตำหนิซ้ำเติมเหมือนกับ สุภาษิตไทยนะครับ ไม้ล้มข้ามได้ คนล้มเนี่ยกระทืบซ้ำ เอ้ยอย่าข้ามสินะครับ ออกมาตำหนิได้ว่าไม่มีอะไรชิ้นดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่มากระหน่ำซัมเมอร์เซลในการจัดทีมยอดแย่ของพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้ มีนักเตะแมนยูถึง สิบ คนนะฮะ แต่มีการสัมภาษณ์ ทางช่อง YouTube ของอดีตปราการด่านสุดท้ายของท่านชายครับ ก็คือริโอ ฟอร์ดินานด์นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นอดีต ยอดกองหลังนะครับของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับ เขาพูดได้ดีมาก คิดคล้ายๆหลี่หมิงเลยครับ คิดคล้ายๆในเรื่องของ ความ กังวลเนี่ย มันอยู่ที่สองนัดนับจากนี้นะครับ ก็คือ เอ่อวันพฤหัสบดีครับนะฮะที่จะเจอกับเรอัลเบติสนะครับ และ นัดที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันในสุดสัปดาห์นะครับ ลีโอนี่พูดประเด็นแรกก่อนเลย เขาบอกว่าอะไรกันนักหนาเนี่ยนะครับ นะการพ่ายแพ้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้นะครับ นะแต่ว่า ผลงานก่อนหน้านี้ของแมนยูเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ได้แชมป์คาราบาวคัพมาครองอีกด้วยนะครับด้วยความที่ถูกคาดหวังเยอะในการลุ้นที่จะมีสามแต้มกลับจากแอนฟิลด์เนี่ยแต่กลับกลายเป็น แพ้นะครับยิ่งกว่าดอนสอนระเบียบร้อง ยับในซวงเขาลวงอกยืนนรกใส่นะจน แม่เป็นเรียกได้ว่าหมู่บ้านกระสุนตกทัวร์ลงนะครับมากันยิ่งกว่ายาตำราหลวง ทีนี้ลีโอ พูดในช่อง YouTube แบบแม่มีเขาเรียกว่าวุฒิภาวะนะครับ มันบอกว่าแกบอกว่ามันก็ไม่ถูกที่จะมานั่งเลือกตำหนินักเตะจากฟอร์มเพียงแค่นัดเดียว นะครับเพราะตลอดทั้งหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอุ้ยชมกันครับพัฒนาการที่ดีไปจนถึงอ่อนนุชออกไปลาดกระบังตรงดิ่งไปนู่นเลยครับสนามบินนะฮะสุวรรณภูมิต่อเนื่องเลยนะฮะแม่ก็เอาเป็นว่า แค่หนึ่งนัดเนี่ยมากระทืบเหยียบกันอย่างนี้เนี่ยถือว่าไม่ถูกต้องนะดีโอพูดได้ดีครับนะครับเขาบอกว่าสมัยที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ย พอเราแพ้เราก็จะมาคุยว่าเราจะกลับมายังไงเราจะแก้ตัวยังไงด้วยการไม่แพ้ในเกมถัดไปนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยนะครับ เชื่อเถอะว่า อย่าเพิ่งไปตื่นเต้วหรือมองอะไรเลวร้ายไปหมดนะครับแต่รีโอบอกว่าถ้าแพ้ในวันพฤหัสต่อเนื่องก็คือแพ้เรอัลเบติสต่อเนื่องยิ่งมาแพ้ เซาท์แฮมป์ตัน เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดสองนัดเลยนะครับนะฮะ ก็ถึงจะมาบอกได้ว่าทีมชุดนี้ after shock สภาพจิตใจ มันแตกรวมถึงดีไม่ดีอาจถึงขั้นวงแตก <laughs> จับตาดูครับสองนัดที่สำคัญของแมนยูชไนเตรดแล้วก็ร่วมกันปลุกขวัญ พลพรรคผีแดงทั่วโลกและในเมืองไทยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันลีมิงนี่เป็นไงเป็นไงนะฮะเสื้อตัวนี้สมชายสายลม รุ่นป๋าสงสัยนะฮะป๋าแปะมึงตำมากูไม่เชื่อนะฮะ <laughs> เอาละครับขอบคุณนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ กดติดตามให้กับลีมิงตอนนี้ทะลุ ใกล้ไปสู่เป้าหมาย สี่พัน การติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับลีมิงเป็นกำลังใจสำหรับ คลิปต่อๆไปของช่อง leeming Show ขอบคุณปูนยาแนวตาจระเข้สปอนเซอร์ใหญ่ของลีมิงด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ